โอ้เรามาถึงนี่แล้วค่ะมาถึงพระธาตุแล้วนะคะ พระธาตุเจดีย์ บ้านพระนอคีค่ะ ดูสวยมาก นี่นะคะตอนนี้ฝนก็ยังปรอยๆค่ะ ดูเจดีย์ ขึ้นมาแล้วแบบโหบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ข้างล่างวิวข้างล่างค่ะเผื่อเห็นไม่ชัด ดูข้างล่างข้างล่างนี่มองลงไปก็คือจะเห็นหมู่บ้านหมดเลยนะคะ เห็นหมู่บ้านหมดเลย บรรยากาศดีนะคะที่เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าทอกี่เอวแบบนี้นะคะใครอยากได้กระเป๋านะคะสั่งแพทได้นะเดี๋ยวแพททอให้เองนะเดี๋ยวหาเวลาว่าง นี่เขาต้องทำแบบนี้นะเดี๋ยวทำให้ดูแบบนี้นี่กระเป๋าหมูค่ะก็มีนะสวยมากเลยอันนี้ใบละ200นะคะสวยมากใบละ200นะมีหลายอันนี่เสื้อสวยมากวันนี้ คุณน้าไม่ได้ให้นะคะไว้ใส่รูปเฉยๆเฮ้อันนี้คือหนูกินข้าวเสร็จแล้วนะคะตอนนี้บรรยากาศคือ ยอดอยู่นะ ฟ้าสว่างแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆทุกคนไปดูพระธาตุข้างบนค่ะเมื่อกี้คุณน้าบอกว่าถ้ามองลงมาก็แบบจะเห็นในหมู่บ้านหมดเลยสวยมากเขาบอกอย่างนี้นะเดี๋ยวหนูจะไปดูว่า คุณน้าโมหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปตอนนี้เดี๋ยวขึ้นไปกันค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนี้เลยนะคะคือเราจะไปที่พระธาตุเจดีย์ใช่ไหมพี่
<laughs>
ลง แป๊บนึงเลยเดี๋ยว
โอ้ยล้อไหม
ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวลงอ่ะเดี๋ยวนะ
ผิดทางอ่ะ
เขาดูแล้ว
เออ
เดี๋ยวน้องถอยหลังกัน
ถอยถอย
อันนี้หมอกฝนนะพี่ไม่ใช่หมอกควันนะ เลยพัดเนี่ย
ข้างหน้านี่ ไม่เดียวใด
ทำไมมีบ้านคนด้วยอ่ะ
ก็นั้นแต่ก่อนที่พระอามาอยู่
อ๋อ
อ๋อ
นี่ถึงแล้วนะคะตอนนี้ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะตอนนี้แพทมาถึงแล้วนะคะ ดู ที่ไหนโชว์คันนี้เหรอ เจดีบ้านพระนอคีนะคะโอ้ยเขาบอกว่ามองลงไปวิวสวยจริงๆสวยจริงๆค่ะพระธาตุโอ้โห สวยมากเลยนะคะเนี่ยโอ้โหสวยมากเลย ฮะ ลูกอะไร โอ้เรามาถึงนี่แล้วค่ะมาถึงพระธาตุแล้วนะคะ พระธาตุเจดีย์ บ้านพระนอคีค่ะ ดูสวยมาก โหเมื่อกี้เราขึ้นมีแต่ดอยนะ มาถึงก็แบบ วิวสวยเลย โอ้หนูขออนุญาตกราบพระธาตุก่อนสาธุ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  ดู โอ้ยวิวสวยมากเลยนะ อันนี้อยู่ข้างบนสุดๆนะคะเนี่ย ก็มองลงไปก็เห็นหมดเลย ดู ธรรมชาติ อันนี้ฝนเพิ่งตกค่ะเสร็จ ดู
แล้วอันนี้สวยมากเลย
ฮะ ตรงนั้นสวยมากเลยดู พระธาตุ บ้านพระนอคีนะคะตรงนี้ เวลามีงานบุญเขาก็มาทำที่นี่ไหมพี่
แล้วดูข้างล่าง
ข้างล่างสวยมากค่ะดู
นี่ไงแค่อัน
ฮะ
นี้เชื่อมอันนี้คือเขาเดินมาหาสาว
อ๋อ
บันได
มีทางขึ้นด้วยนะคะเนี่ย โอ้ยวิวสวยมากเลยนะ ดู มองลงไปมุกะว่าจะเห็นหมดเลยเห็นหมู่บ้านหมดเลยนะคะดู ตรงนู้นค่ะหมู่บ้าน อันนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านที่เมื่อกี้เราขึ้นมากันนะคะ ตรงนั้นอะ นั่นนะคะตรงนั้นเลย
เฮ้ยทำไม
วิวสวย
มาไม่เคยเหมือนเขาบุชีอะเขาบุชีนี่คือดู ลงไปนี่คือแบบเนี้ย
ตรงไหนมีเจดีย์ด้วยเหรอ
นี่ไง หมอกนี่ไป
อันนี้คือฝนตกเพิ่งเสร็จนะคะเนี่ยกำลัง
นั่นไงเจดีย์เขาเห็นไหม
ไหน อ๋อบ้านอ๋อสูงๆนู่นใช่ไหม
ใช่
อ๋อมีเจดีย์ตรงนู้นอีกที่หนึ่งคือห้วยหมากลางเนาะ
นั่น
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ห้วยหมากลาง อันนี้คือวิวสวยมากเลยนะ พาพี่ๆทุกคนมาดูนี่ นะคะตอนนี้ฝนก็ยังปรอยๆค่ะ ดูเจดีย์ ขึ้นมาแล้วแบบโหบรรยากาศดีมากเลยนะคะดู ข้างล่าง ข้างล่างวิวข้างล่างค่ะเผื่อเห็นไม่ชัด ดูข้างล่างข้างล่างเนี่ยมองลงไปก็คือจะเห็นหมู่บ้านหมดเลยนะคะ เห็นหมู่บ้านหมดเลย บรรยากาศดีนะคะที่เนี่ย ถ้ามีงานประจำหมู่บ้านเขาก็จะมาไหว้พระหรือว่ามากันที่นี่เนาะใช่ไหมพี่ เนี่ย
ใช่แล้ว
ดูบรรยากาศ
เจดีย์ เจดีย์นี่มันเพิ่งจะเสร็จไปกี่ปีอะ
อันนี้เพิ่งเสร็จเหรอ
อืม
อ๋อ
ปีสองปีนะ
นี่หมอกเริ่มมาแล้วค่ะเนี่ยหมอกเริ่มมาละ เริ่มมาเรื่อยๆเพราะตอนนี้ฝนเพิ่งตกเสร็จนะคะเนี่ย ฟ้ายังร้องอยู่เลย คือหนูมาแล้วแบบตั้งใจมาเที่ยวมาพาไปดูน้ำตกอย่างเงี้ยแต่ว่าฝนตกมาไม่ได้ไปไม่ได้ ฮะ
จริงๆว่ามีเจดีย์ที่นึง
ที่ไหน
แต่อันนี้เรามองไม่เห็นเลย
คืออะไรอ่ะ
เห็นเสาแหลมๆนั้น
คืออะไร
มันจะอยู่ตรงนั้นอ่ะเจดีย์อ่ะ
เจดีมีตรงนั้นเหรอโอ้มีหลายที่เหมือนกันเนาะ
เออ
นี่ค่ะเจดีสูงๆมาถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย เดี๋ยวเราจะลงไปกันแล้วนะคะอู้ดูข้างหลังสวยมากเลยอ่ะดูดิพี่ ดูข้างหลังสิสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ย อันนี้
ห
เริ่มมาแล้ว
มอกเริ่มมาแล้วนะดูดิหมอก ฝนเริ่มมาแล้วค่ะเนี่ย แม่ฮ่องสอนนี่มี3ฤดูมีหมอกทั้ง3ฤดูเลย อันนี้ฝนยังย่อยๆไม่ต้องถามหนูนะว่าทำไมไม่เอาร่มมานะ ไม่มีร่มนะไม่ได้ซื้อร่มมา ก็เลยไม่มีร่มก็เลยไม่มีร่มก็เลยไม่ได้เอาร่มมามีอะไรก็ใช้ไปก่อนเนาะ อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดค่ะยุคนี้นะสมัยนี้เหรอ
โฆษณาเล่นเธอเลยแหละ
ฮะ
โฆษณาเล่นเธอเลยแหละ กระเป๋า
<laughs> อะไรที่ประหยัดได้เราก็ควรประหยัดไว้ก่อนนะคะคือเราขึ้นมาเราไม่ได้เอาร่มมานะคะใช้ถุงไปก่อนนะ
เล่นเธอเลยแหละ
เธอเหลือแค่เหรอ
กระเป๋ามีใครช่วย
มาดูจีก่อนดิดูวิวสวยมากเลยนะดูดิหมอกมาแล้วอ่ะพี่ดูหมอกมาเมื่อกี้คุณน้าบอกว่าถ้าขึ้นมาแล้วเหมือนดอยสุเทพเลย อันนี้แบบเราจะเห็นดอยสุเทพเราจะเห็นอะไรนะ เมืองใช่ไหมคะเมืองเต็มใช่ไหมเมืองบ้างธรรมชาติบ้างก็ได้นี่ธรรมชาติล้วนๆค่ะอันนี้เห็นหมู่บ้านนู่นเลยนะมีหมู่บ้านตรงนู้นคือหมู่บ้าน อะไรนะ
ให้มากลาง
ห้วยหมากลางตรงนู้นนะคะอันนี้บ้านพระนอคีตรงนี้วิวสวยธรรมชาติมากจะบอกว่า
อุ้ย มาแล้วอ่ะ
นี่เริ่มมาแล้วหมอกเริ่มมาแล้วค่ะเนี่ยทยอยมาแล้ว ทยอยกันมาแล้ว เดี๋ยวแพทจะลงไปข้างล่างแล้วนะคะเดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งจะต้องกลับบ้านแล้วกลับไปที่อำเภอเมือง
อุ้ยสวยอ่ะเธอ
เดี๋ยวต้องกลับอำเภอเมือง
เอาเวลาแท้
ไปก่อนนะคะ นี่มาพระธาตุเดี๋ยวจะขอ ให้แบบขอแบบให้พี่ๆทุกคน มีความสุขหน้าที่การงานนู่นนี่นั่นนะคะ
เอาเวลาดี
นะเรามาไหว้พระธาตุกันนะคะ
อะเฮลี่เฮลี่ อะเฮลี่
นี่อู้มืดเลยอ่ะ อุ้ยหมอกควันเต็มเลยไม่เห็นเลยแล้วดูดิ ไม่เห็นเลยแล้วไปพี่บีไป นี่นะคะมูกามีทอแบบ เถอด้วยนะ ย่ามค่ะเนี่ยทอย่ามนะแล้วก็มีอะไรนะมีทอผ้าแบบกี่กระตุกค่ะตัวเนี้ยเขาเรียกว่ากี่กระตุกนะคะอันเนี้ยเขาเรียกว่าทอกี่เอวแบบนี้นะคะอันเนี้ยเป็นกี่กระตุกแบบเนี้ย คุณน้าไปเรียนมาจากอะไรนะเชียงรายเนาะเชียงใหม่ค่ะแล้วก็ที่พระราชินีร9ทรง อะไรนะสอดอุปกรณ์อะไรให้เราอย่างนี้แหละให้อุปกรณ์เหรอภาษาไทยแล้วก็หนูก็พูดไม่เป็นเนาะเนี่ยค่ะ
จุโก
ให้คนชาวขาวนะคะเนี่ยอันนี้แบบอันนี้เขาเรียกว่ากี่กระตุกนะก็กี่กระตุกใช่ไหม เนี่ยทอแบบเนี้ยค่ะอันนี้ก็ทอแบบเป็นได้เป็นผ้าผืนๆเลยนะคะเนี่ยแต่เหมือนคุณน้าจะไม่ทอนานละค่ะเดี๋ยวทอนี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย บี จับให้เราหน่อย
อันบะอื่นเลยเนี่ย
ติเมลี่ค่ะลี่ค่ะลี่ค่ะนี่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 ใครอยาก ขบุขบุ นี่ใครอยากได้กระเป๋านะคะเนี่ยเดี๋ยวทอให้นะใครอยากได้กระเป๋าอันนี้นะ
กระเป๋าเสียลูกเกิด
นี่กระเป๋าใครอยากได้กระเป๋านะคะสั่งแพทได้นะเดี๋ยวแพททอให้เองนะ
เออสั่ง
เดี๋ยวหาเวลาว่าง นี่เขาต้องทำแบบนี้นะเดี๋ยวทำให้ดูแบบนี้ นี่ นี่ระวังระวังระวังอย่างแรงถ้าหลุดปุ๊บแบบ ถ้าอันนี้หลุดปุ๊บนะหนูจะบอกว่าเรื่องใหญ่มากคือต้องมานั่งไซ แบบ ให้มันได้ลวดลายอีกนะคะเนี่ยตรงเนี้ยหนูจะบอกว่า นี่ต้องระมัดระวัง ตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าทอกี่เอวค่ะเนี่ย กี่เอว อันนี้เป็นทอกี่เอวอันนี้มึงอะทำ อีกขั้นทำเอาใครพี่เดีย อันนี้เก็บไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเรายังไม่ใช้
爸爸สมากีอ่ะชัวมาหูเราจะตัดนี่บาลี
สมัยเกียนะปกติทานเกีย
อืม อืม
อันนี้เวลา เขาทอใช่ไหมคะเนี่ยเราต้องยก นี่ยกแบบนี้นะคะให้มันขึ้นแบบให้มันสลับกัน แล้วก็อันนี้ก็ใส่ ต้องใส่ให้ถูกช่องนะคะไม่งั้นอ่ะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าเราใส่ไม่ถูกช่องอ่ะนี่เห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้นะอันนี้คือแพทใส่ไม่ถูกช่องหนึ่งช่องเห็นไหมคะมันจะขึ้นแบบนี้คือมันจะเห็นชัดมากนี่เห็นไหมคะเนี่ยถ้ามันไม่ถูกช่องมันจะเป็นแบบนี้นะแน่รู้ด้วยรู้ด้วยรู้ด้วยโอ้โหฉลาดมากดู นี่ต้องทำอย่างนี้ลงไปเยอะๆมันจะได้เห็นรูแบบกว้างๆนี่ถูกแล้วนี่เห็นไหมคะอันนี้ถูกแล้วคือทุกอันแล้วแล้วก็ทอไปแล้วก็สลับใส่อันนี้เข้าไปข้างใน เนี่ยค่ะแล้วก็ดึงตรงนี้ แล้วก็ทำไปเนี่ยมันแล้วแต่คนนะคะถ้าอยากได้ผ้านิ่มอย่างเงี้ยค่ะอยากได้ผ้านิ่มเราก็ต้องทอแบบค่อยๆถ้าเราอยากได้ผ้าที่แบบแข็งๆแล้วก็เนี่ยค่ะต้องสลับไปมาอย่างนี้นะคะอันนี้มึงค่ะทอกระเป๋าเนาะเนี่ยค่ะก็สลับไปมาอย่างนี้นี่เลย สลับไปมาอย่างนี้ได้เลย
ทำอะไรเสียเลยเนี่ย
นะ
ทำอะไรเสียเลย
ว้าวว้าวพวกยิมถ้าเราไม่เสียตัวไอ้บ้าสิเนี่ยบ้าเบี้ยไอ้เธอ บ้าเบี้ยไอ้เธอ
ถ้าเป็นในบาลีไอ้บามากี่ข้อกันเนี่ย
ว่าจะเกิดแล้ว นี่นะคะเนี่ยทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแบบอันนี้ถ้าเราจะทำเราก็ใช้อันนี้ลงมาเราดึงอันนี้ลงมา
梦这个切呗。
นี่ค่ะมันจะขึ้นแบบนี้ถ้าสมมติว่าอยากทำสีน้ำเงินเนี่ยค่ะมันจะขึ้นแบบนี้เราก็ต้องปล่อย
ไป ไป
เมื่อนะถ้าไปชิ้นเมื่อนะถ้าไปดูนี่
เมื่อเราจะใช้พัดดู
มันมีให้สองช่องแบบนี้เลยนะคะเนี่ยต้องทำอย่างนี้แล้วก็เสียบเข้าไปให้มันขึ้นลาย
อันไลน์เขาก็เย
นี่ ให้มันขึ้นลายอย่างเงี้ยค่ะ นี่เห็นไหมคะขึ้นลายสวยมากนี่มูกาจะทำลายแบบนี้ค่ะดู นี่กระเป๋ามูกาก็มีนะสวยมากเลยอันนี้ติดเบไปหรอ
ที่ปอง
อันนี้ใบละ200นะคะสวยมากใบละ200นะมีหลายอันดูแบบนี้ก็มีใบละ200นะคะเป็นกี่กระตุกนะหนูจะบอกว่าบางคนอ่ะมันเป็นงาน handmade ใช่ไหมกว่าเราจะได้เราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะยื่นเส้นด้ายค่ะทำให้เสร็จแล้วก็มานั่งทอเนี่ยหนูจะบอกว่าปวดตูดมากเลยนะ1วันอ่ะถ้าเราไม่ไปไหนนะถ้าเราว่างเนี่ยเราก็มานั่งทอเนี่ย
ปวด
เอาจริงๆปวดก้นนะนั่งแบบเนี้ยแล้วก็ไม่พอนะเวลายกใช่ไหมมันต้องยกไปยกมาปล่อยไปปล่อยมาเจ็บเอวด้วยนะหนูจะบอกว่าทำยากเหมือนกันนะจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะไม่เผลอนิดเดียวถ้าอันนี้หลุดปุ๊บนะพี่คือเราอะต้องมานั่งไซส์ทำใหม่โอ้ยเสียเวลามาก นี่เวลาเอาออกก็อย่างนี้ค่ะแล้วก็จับตรงนี้แล้วก็วาง ให้มันเรียบร้อยเหมือนเดิม ไม่งั้นมันจะไม่ได้นี่กระเป๋าสวยๆของมูกานะคะอุ้ย นี่กระเป๋าสวยๆของมูกาดู
ใช่แล้ววะ
นี่อันนี้คือใบละ200นะมูกาทำไว้ใครอยากได้สั่งได้นะสีแบบไม่ฉุดฉาดมากนะสีสวยมากเห็นไหมคะนี่กระเป๋า
สีฟ้านะเกียรติ
นี่สวยมากเลยนะสีไม่ฉุดฉาดมากใครอยากได้ใบละ200สั่งได้นะคะเดี๋ยวหนูจะขับรถมาเอาให้ที่ขุนยวมเอ่ยไม่ใช่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้าส่งไปให้นะคะเสื้อก็มีดูเสื้ออันนี้เป็นเสื้อกะเหรี่ยงจะเบียดไว้เหรอใช่ไหมคะ เนี่ยมูกาทอไว้ฮะ
คือปอ คือปอ
อันนี้600บาทนะอันนี้600บาทนี่คือหนูไม่ได้เอาสักบาทหนูไม่เอากำไรจากพี่ๆเลยนะใครอยากได้นะอันนี้มูกาบอกว่า600บาทดู
เลขอะไรโฆษณาเลขอะไร
อันนี้ค่ะอันนี้ปักเดยค่ะอันนี้ปักเดยอันนี้ปักเดยเสื้อผู้ชายก็มีนะเสื้อผู้ชายก็มีนะแป๊บนึง
เสื้อผู้หญิง
อันนั้นเสื้อผู้หญิงก็มีเสื้อผู้ชายก็มีนะคะโอลิปะและสว่างและสว่างนี่ข้อไทยวะนี่อันนี้จะอีบีไปหรอ
ไม่เบ ตม
นี่อันเนี้ยสีดำสีดำสวยมากดูสิคะอันนี้ตัวละพันนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะตัวดูเขาเย็บแบบรายละเอียดมากเลยนะตัวเนี้ยแต่ที่600อ่ะคือเขาไม่ได้เย็บละเอียดขนาดนั้นแต่ว่าสีมันก็สวยอยู่นะคะ
อาคาร
ตัวเนี้ย600แต่ตัวเนี้ย1,100เพราะว่าเขาเย็บแบบรายละเอียดแล้วก็เยอะกว่าช่องมันจะเยอะกว่าค่ะเนี่ยล่องมาเขาเนี่ยช่องเข้าช่องนะมันจะเยอะกว่าแล้วก็ใส่ลูกเดยลูกเดยตัวเนี้ยเขาปลูกเองนะคะถ้าถึงฤดูกาลที่เขาทำกับข้าวปลูกข้าวอย่างเงี้ยค่ะเขาจะใส่อันลูกเดยไปด้วยแล้วก็อันเนี้ยเขาปลูกเองหนูจะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้ลายโบราณ ตัวเนี้ยลายโบราณสวยมาก
อันนี้นี่
ตัวนี้ลายโบราณเตเบลเราหมกะ
ตม
เฮ้ยถูกมากอ่ะ โอ้ยอันนี้ลายโบราณพี่อันนี้ลายโบราณสวยมากตัวละพันเองอ่ะหนูจะบอกว่าผ้านิ่มมากเมื่อเทียจะไหมสัก
คือไม่
ว่าอะไรคะเนี่ย
เออ ไม่เห็นหน้า
นี่
คือ
สวยมากเลยนะพี่อันนี้เป็นลายโบราณนะคะปกติ
หาไม่เจอละ
นี่หนูจะบอกว่าลายโบราณอ่ะคือเหมือนหนูสมัยนี้ใช่ไหมคือเด็กสมัยเนี้ยเขาไม่ค่อยทำกันแล้วนะลายโบราณพี่ดูลวดลายสิเล็กมากเป็นงานที่แบบละเอียดมากเลยนะ คือมันยากมากแหละที่จะหาเสื้อลายโบราณหายากมากแล้วก็ราคา 1,000 ถือว่าถูกมากเนี่ยถูกมากเลยนะถ้าหนูมีตังค์หนูซื้อไปแล้วเนี่ยซื้อไปแล้วขายต่อพี่ <laughs> เนี่ยอันนี้คือ 1,000 หมูกาก็คือเราไม่ได้กำไรเราขายให้หมูกานะใครอยากได้ก็สนใจทักมานะคือสวยมากดูข้างหลัง เนี่ยสวยไหมคะหนูใส่แล้วสวยไหมเชเรนเชเรน เนี่ยสวยมากเลยนะเสื้อผู้ชายก็มีค่ะเนี่ยเสื้อผู้ชายนี่เสื้อผู้ชายสีสวยมากเลยนะเหมือนกระเป๋าเมื่อกี้เลยอุ้ยมีตั้งหลายตัวหมูกานี่เสื้อผู้ชายสวยมากเลย
อืม
นี่
โอ้ยแค่บันวาพุ
บอสเย่
เนาะสีสวยมากเลยพอกะจะกว่าจะมุซิมหน่อยจะใช่
ดู
อืมตุ๊ปีเย่
หมดอ่ะ เนี่ยค่ะอันนี้เป็นผ้าทอเป็นผ้าทอมืออีเอลหมดเลยนะคะหมูกะทำไว้หลายตัวเลยมีหลายสีนะนี่สีสวยมากผ้านิ่มมากนะแล้วก็อันนี้เป็นสีม่วงนี่สีม่วงสีม่วงมีสีเขียวอุ้ยสีนี้สวยมากเลยสีกะปิอุ้ยสีกะปิสวยมากเลยพี่สีเนี้ย
อันนี้สีโม
นี่ติเบบอะไร
สี ธรรมชาติหรือเปล่า
ได้ปะ
เฮ้ย แต่พอแล้วน่ะคือถูกมากเลยนะ500อ่ะพี่ไซส์ใหญ่มาก
ปัญญาซื้อเทปแต่
อ๋ออันนี้เขามา
แต่
คือรับซื้อใช่ไหมเพราะมันถูกใช่ไหม
ถ้าได้เรียนเนี่ย
นี่
มากาทัดเรียน
พี่จ๋าพี่จ๋าหนูจะบอกว่าราคาถูกมาก500 บาทแล้วผ้านิ่มมากตัวเนี้ยสีไม่ตกนะพี่สีไม่ตกแล้วก็นี่
เล่นไร
ผ้านิ่มมากอันนี้สีกะปิสวยมากนี่สีกะปิอันนี้ไม่พอสีเขียวโอ้โหสีเขียวสวยมาก
โม
ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย 500 บาทเองนะคือว่าถูกมาก
สีแดงไงสีแดง สีแดงก็มีเธอ เอาสีแดง
สีแดงก็มีนี่สีเขียว นี่สีแดงก็มีพี่สีแดงไซส์ใหญ่ หนูจะบอกว่าผ้าเนี่ยนิ่มมากเลยนะดูดิใส่สบายนะถ้าเป็นผ้าแบบเนี้ยหนูไม่โกหกหนูไม่โกหกหนูจะบอกว่าผ้าแบบเนี้ยผ้านิ่มมากแต่ถ้าแบบนี้นะถ้าเป็นแบบเนี้ย มันจะร้อนหน่อยถ้าผ้าแบบนี้มันจะร้อนแต่
เด็กแกทับไฟ
หยับหยับ
ถ้าผ้าแบบเนี้ยมันจะไม่ร้อนพี่อุ้ยมีหลายสีเลย
ทับไฟ
ผ้าฝ้ายดูอันเนี้ยฝ้ายแบบเนี้ยมันจะร้อนหน่อยแต่ถ้าเราซักไปนานๆอ่ะมันจะนิ่มอยู่แต่ผ้าแบบเนี้ยหนูชอบใส่ผ้าแบบนี้มากกว่าเพราะว่ามันสวยแล้วก็มันใส่สบายมาก นี่ใครสนใจนะทักแพทมาเลยนะดูอันนี้ของมูกานี่มูกานี่มูกาคนนี้เลยค่ะแม่พี่หนอบบีนะดูสิโอ้เยอะมากอ่ะสวยๆทั้งนั้นเลยพี่ตัวละ500ตัวละ500นี่คือถูกมากนะเอาจริงๆที่ร้านหนูแพงกว่านี้นะ
มาเกินใจ
คือแบบ คือหนูจะบอกว่าถูกมากนะ500 อ่ะ
ทับชุดเดร
เออชุดเดรฟ
ชุดเดรสก็มีชุดเดรสก็มีโหมูกาโหสต็อกไว้เยอะมาก ชุดเดรสยาวโอ้โหดูดิอันนี้เดรสยาวอีมูกะไอ้ครับปอกอะ เดรสยาวก็มีนะนี่เดรสยาวค่ะนี่เดรสยาวเหมือนที่แพทใส่อ่ะ นี่ของผู้หญิงเดรสยาวนะอันนี้สีย้อมธรรมชาติไหมหมูกะได้เมีย
เออยอธรรมชาติ
อันนี้สีย้อมธรรมชาติอีกนะดูดิที่อันเนี้ยไม่ใช่ย้อมธรรมชาตินะแต่อันเนี้ยสีย้อมธรรมชาติค่ะเนี่ยนี่สีไม่ตกนะคะนี่
หมดแล้วเบล
สวยมากอันนี้ตัวอะไรหมูกะ
600
600ถูกมาก
เดโมหกร้อย
บางที่700 750นะจ๊ะที่รักจ๋าหนูจะบอกว่า
อีเวซ่าอีเวชิ
ดูดิ อันนี้นี่สีย้อมธรรมชาตินะดูดิสวยมากเลยอ่ะอันนี้ตัวนี้เล็กดูลวดลายแต่ละที่ไม่เหมือนกันใครอยากใครดูแพทแล้วนะแคปหน้าจอนะใครอยากได้สีอะไรแคปหน้าจอมาหนูจะบอกว่าเสื้อเนี่ยเอาบอกความในอกประมาณเท่าไหร่มั้ง
นะ
อกแล้วหนูทอเนี่ยอาจจะไซส์ประมาณเบอร์ XL อ่ะ XL ได้นะพี่เสื้อเนี่ย
เออโอ
ใหญ่
XL ประมาณ L XL ค่ะพี่ได้เสื้อเนี่ยตัวละ500นะถูกมากไม่พอตัวเนี้ยโคตรถูกเลย 1,000 เนี่ยนี่600ตัวละ600อ่ะที่อื่นนี่ถ้าเป็นสีธรรมชาติก็จะ700 750นะพี่หนูจะบอกว่านี่คือแบบเรามาที่ถิ่นเขานะพี่สวยมากนี่เขาทอเองนะดูสิอุปกรณ์เขามีครบเขาทอเองนะถ้านอกจากเวลาก็คือช่วงเวลาที่เขาแบบทำไร่จากการ เสร็จจากการทำไร่ทำนาใช่ไหมคะเขาก็จะมานั่งทอผ้าค่ะ ก็จะมานั่งทอผ้านะคะหารายได้เสริมนะคะเนี่ยถ้าเป็นชาวเขาเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะส่วนมากแม่หนูก็ทำแบบนั้นแหละถ้าสมมติว่า เป็นช่วงที่เขาทำไร่ทำนาเสร็จใช่ไหมช่วงที่เขาว่างงานอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะกลับมาทอผ้านั่งทอผ้าเพื่อหารายได้เสริมนะคะเราก็จะเป็นคนที่ช่วยเขาขายนะคะถ้าแบบมาหุ่นสันนี่กัน
เบรเกียดีไอเบ
มาหุ่นสันนี่เป็นเมคิสุ
เบวัยรุ่นเช
ไป อันนี้นี่แบบสั้นค่ะแบบสั้นนี่เบียดไปแล้ว
เสื้อปอง
อันนี้300ค่ะที่รักค่ะ300สวยมากเลยใครอยากซื้อให้แพทไหมอ่ะ <laughs> นึกในใจใช่ไหมคะทอเองก็เป็นทำไมไม่ทอเองอย่างนี้ใช่ไหมคะแน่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 มีใครใจดีซื้อให้แพทไหมคะไม่มีเวลาไปทอค่ะช่วยซื้อให้ดูหน่อยสิเดี๋ยวสวยมากเลยนะเนี่ยสวยไหมคะเนี่ย เดี๋ยวหนูส่งไปให้เนี่ย300 บาทสวยมากนี่สวยมากสวยมากสวยมาก
เลือดละไรพระพันกองมา
มีอีกแหละผ้าพันคอก็มีทุกอย่างเลยมุกอะโอ้ยเจ็บเอวขับรถเยอะเจ็บเอวมีทุกอย่างนะมีย่าม มีเสื้อผู้ชายมีเสื้อผู้หญิงนะคะแล้วก็มีเสื้อวัยรุ่นก็มีผ้าพันคอก็มีนะใครอยากได้นะคะ ใครอยากได้แพทนะทักหาแพทก็แล้วกันนะคะแพทประชาสัมพันธ์ช่วยมุกานะ
ใช่ มา น้ำไม้ครับ
ประชาสัมพันธ์ช่วยมุกานี่ผ้าพันคอผ้าพันคอใครอยู่ที่หนาวๆก็เอาก็รับไปได้เบ็ดไปแล้ว
เดี๋ยวจะปอแล้วแหละ
โอ้ ผืนละ100ที่รักอันนี้เป็นผืนละ100มีหลายสีให้เลือกค่ะเนี่ยมีสีเขียวสีชมพูให้เลือกพี่เยอะมาก ใครอยากได้นะใครอยากได้สั่งแพทได้นะคะอันนี้แพทช่วยมูกาขายนะคะ ไม่ต้องถามหากำไรหรอกค่ะแพทไม่ได้หรอกค่ะนี่ถ้าพี่ๆซื้อไปพี่ๆก็จะได้บุญกับแพทด้วยนะคะเรามาช่วยประชาสัมพันธ์ใช่ไหมพี่ๆก็เป็นคนซื้อใช่ไหมคะนี่เราได้บุญด้วยกันด้วยนะไม่ต้องถามหากำไรนะจ๊ะไม่มีจ้ะไม่กินหัวคิวแน่นอนจ้ะไม่กินแน่นอนอันนี้ผืนละ100นะพี่เสื้อก็500 600ไม่มีอะไรเกิน700แล้วเอาจริงนะคุ้มมากไม่พอใส่ได้อีกนานมากมีแต่ตัวนี้แหละตัวเนี้ยลายโบราณหายากพี่ตัวละ
นั่นไงเกินอยู่เหรอ 1,000
1,000 ถือว่าถูกมากปกติพี่ลองหาดู 1,200 1,300 จะบอกให้จริงหนูพูดจริงๆอันนี้คือไม่ได้มาขายของนะ ขายของนั่นแหละ <laughs> คารวะช่วยหมกอะขายนะเนี่ยช่วยหมกอะขายนี่เสื้อสวยใช่ไหมคะเนี่ยใครใจดีซื้อบอกซื้อให้เมียไหมคะซื้อให้แฟนไหมคะได้หมดเลยนะคะนี่เดี๋ยววันนี้แพทจะกลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวแพทจะกลับอำเภอเมืองแล้วตอนนี้แพทอยู่ที่อำเภอขุนยวมค่ะเดี๋ยวแพทจะกลับบ้านแล้วนะคะ
อะไรอำเภอเมืองนั่นแหละ
อำเภอเมืองก็อยู่ขุนยวมไม่ใช่หรอเนี่ย
ไม่มันเป็นตำบลห้วยโป่ง
แถวๆเนี่ย เดี๋ยวหนูจะกลับบ้านแล้วนะตอนนี้ฝนไม่ค่อยตกแล้วเดี๋ยวแพทจะกลับบ้านละนะเดี๋ย
กลอง
วแพทจะกลับบ้านแล้วนะคะ นี่นะคะไม่พอยังมีอัน จัดสารค่ะของพือพือนะคะอายุ 99 ปีคือเสียดายมากเรามาแล้วพือพือไม่อยู่บ้านนะพือพือไปนานอายุ 99 นะทุกคนคิดดูดิอายุ 99 ยังไปนานโอ้โหแสดงว่าสุขภาพดีมากพือพือแข็งแรงมากเลยแล้วมีเนี่ยค่ะการจัดสารของพือพือนะคะการจัดสรรหนูเชื่อว่ามีหลากหลายที่แหละที่ทำใช่ไหมคะแต่ที่เนี่ยมันก็คือมันแล้วแต่เอกลักษณ์ของเราอะค่ะดูพือพือทำลวดลาย สวยมากแล้วแบบอย่างดีมากเลยนะดูดิ ดู อย่างดีมากลวดลายสวยมากมีอันใหญ่อันเล็กนะคะอันนี้พือพือก็ขายนะพือพืออายุ 99 นะทุกคนดูดิ อันที่เมียพอดูไปแล้ว
เป็นเมอร์คีปอ
อันนี้นี่1,200นะคะอันเนี้ยอันนี้ดูลวดลายตรงฝานะตรงฝาแล้วก็ตรงเนี้ยไม่เหมือนกันนะคะเนี่ยลวดลายสวยมากอันเล็กก็มีนะคะอันเล็กเนี่ย500นี่ลวดลาย นี่ลวดลายเห็นไหมคะ อันนี้500นะคะอันเล็กเนี่ยตั้งได้เราสามารถเอาใส่ของข้างในได้หมดเลยนะคะถ้าเป็นกะเหรี่ยงขาวอ่ะถ้าเหมือนบ้านหนูใช่ไหมถ้าอันเนี้ยเขาเรียกว่าทอเนาะเหมือนกันเนาะปะก็เรียกทอแล้วก็เอาไว้ใส่ของเนี้ยค่ะก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าแบบเนี้ยค่ะคือเหมือนเราไม่มี เขาเรียกไงเราไม่มีตู้เนาะเหมือนสมัยก่อนอ่ะเขาก็ถักแบบเนี้ยค่ะเป็นลวดลายหรือว่าเนี่ยเขาเรียกว่าทอเนี่ยเอาใส่เสื้อผ้าใหม่ๆเก็บเสื้อผ้าใหม่ๆไว้ที่เรายังไม่ใส่อะค่ะถึงฤดูกาลที่เราจะมัดมือแล้วก็เอาเสื้อผ้าในทอเนี่ยเอามาวางไว้แล้วก็ทำพิธีมัดมือพอเราใช้เสร็จเราก็เก็บไว้ที่เดิมอย่างเงี้ยค่ะนี่นะเขาเรียกว่าทอนะคะเนี่ยสวยมากดูลวดลายอันนี้ก็เล็กกว่านิดนึงอีกเปลือยเราอาชาไปอ่ะ
啊，这是呢，挂了不给呢，都没贵的，
หมอนี่เลือดเลือดเลย
还得么啊？得么？
อันนี้ก็ 1,000 นะคะเนี่ยอันใหญ่นี่ใหญ่มากเลยนะ 1,000 ไซส์มีไซส์เล็กไซส์กลางเลยนะคะเนี่ยพือทำเองนะพือไปนาค่ะวันนี้เสียดายมากพือไม่อยู่กับพือไม่อยู่ด้วยนะอันนี้เขาเรียกว่าทอ เอาไว้ใส่ของอะค่ะลวดลายแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันดูค่ะมีไซส์เล็ก
หมอ
มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะแต่อันกลางเนี่ยพือใส่ของไว้แล้วพือไม่น่าจะขายคนไหนที่อยากได้นะคะก็สั่งได้นะคะเดี๋ยวแพทจะมาดูให้นะว่าอยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่คือสวยมากเลยนะแน่นมากด้วยแล้วไม่มีปวกกินแน่นอนค่ะ คือดูจากลายดูลายใกล้ๆสวยมากเลยนะดูอันนี้ข้างล่างดู เนี่ยที่จริงเราสั่งทำเพื่อมาแก้เธอสิกันว่าทำไปเธอเนี่ย
มาได้สิ
ได้สิเลยนะ มาสิกา
มาสิละดัดไรนะ
เนี่ยเดี๋ยวหนูจะลองให้พูทำกระเป๋าเนาะถ้าทำกระเป๋าถ้าจะสวยเนาะเนี่ยเห็นไหมคะสวยมากมีขาวางให้ด้วยเนี่ยทำขาวาง ดูพูทำแบบงานรายละเอียดมาก พูอายุ99เสียดายมากวันนี้เรามาไม่เจอพู
มาเที่ยวน้ำมือกับกินน่ะเนาะ
ดู เนี่ยแป๊บนึงเราก็จะกลับแล้วนะคะเพราะคุณแม่เป็นห่วงเนาะว่าทำไมไม่กลับสักที <laughs> อะไรประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวหนูก็จะไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะฝนไม่ตกแล้วนะฝนหยุดแล้วนะพร้อมที่จะให้เราเดินทางกลับแล้วใช่ไหมคะคุณพี่คะ นี่ <laughs> เดี๋ยวแพทจะกลับก่อนนะคะขับรถกลับบ้านก่อนนะคะนี่เสื้อสวยมากวันนี้ คุณน้าไม่ได้ให้นะคะไว้ใส่รูปเฉยๆแต่วันนี้แพทก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแพทจะขับรถแบบระมัดระวังนะคะแล้วจะกลับบ้านแล้วนะคะ อย่าลืมพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด
กด Subscribe
subscribe กดกินกระดิ่ง <laughs> ทำไมชอบให้เราพูดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แพทด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันยาวๆนะคะเดี๋ยวแพทจะกลับแล้วนะคะลาหมูกะ
กด Subscribe
หมูกะ เดี๋ยวลาคุณนาก่อนหมูกะลิเจีย
เที่ยวเที่ยวว่า
ตัวบ้า
ไม่ก็หลังเจ็ด
อันคุณน้าถามลูกสาวว่ามีตังค์ใช่ไหม นะเหมือนกันทุกที่เนาะเวลาเรากลับบ้านต่อให้เรามีครอบครัวแค่ไหนแม่ก็ถามว่ามีตังค์ใช่ไหมอย่างเงี้ย เรามีเราไม่มีเราก็ต้องบอกว่ามีจ้าอย่างเงี้ยมึงอะเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมึงกับเหรอมึงกับไม่ไหนอะอ๋อมึงกับนี่สิมึงกับนี่สิมานี่กันนี่สินี่
โอ้ยนะอันนี้บัว
นี่สินี่สิ
ก็ปลาหอบี
นี่สินี่สินี่สิละ
ก่อนนะ
นี่ก่อนเราต้องแบบขอบคุณคุณนี่คุณนานี่มาเที่ยวหาคุณนานะคะใครอยากได้เสื้อผ้านะคะบอกแพทได้นะคะอันนี้คุณนาเป็นคนทอเองทั้งหมดเลยนะคะทอมือหมดเลยเป็นกี่เอวอย่างที่แพทบอกเมื่อกี้นะคะวันนี้มุกาจิเกโชหรอสวัสดีค่ะจิเกโชใช่ลูกค้าตัวหน่อยเขาเลยแต่ไม่เคยให้เขาอะไรคิดหรอเนาะอันนี้เราก็บอกมุกาไปว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะกลับมาเที่ยวหาใหม่ค่ะวันนี้จิเกโชหรอ บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายหนูก็จะกลับแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะตับลื้อน้องหมูกันเนาะตับลื้อให้พนักงานคิดหรอกไปแล้วนะคะพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แพทนะคะบ๊ายบาย
โม
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะ